สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์สามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม 2565 นะคะเป็นดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานไพ่ประจำเดือนมีนาคมของชาวราศีสิงห์นะคะท่านได้ไพ่นะคะเจ้าชายถือเหรียญขึ้นมานะไพ่ Page Pentacle นะคะ ใบที่2ค่ะ1ไม้เท้านะคะใบที่3เป็นเจ้าชายถือไม้ค่ะ Page of Wands ใบที่4นะคะเป็นไพ่พระสังฆราชใบที่5เป็นไพ่ Page of Swords ใบที่6ค่ะเป็นไพ่ The Moon ใบที่7ค่ะเป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะ ใบที่8ค่ะเป็นไพ่9ถ้วย ใบที่10ค่ะเป็นไพ่10เหรียญนะคะใบที่90เหรียญค่ะโทษทีค่ะใบที่10เป็นไพ่ The Lover ค่ะ โอเคค่ะเราเห็นพลังงานไพ่ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะคะโดยเฉพาะไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น Lover ขยายด้วย10เหรียญก็น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินอยู่นะคะ เรามาพูดทีละเรื่องก่อนเรื่องของงานก่อนนะคะไพ่งานนะคะถ้าเป็นเรื่องของงานเราจะเห็นว่ามี1ไม้เท้ากับเด็กถือไม้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่า ชาวราศีสิงห์นะคะอาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานใครที่ว่างงานก็จะได้งานทำใครที่ทำงานอยู่แล้วก็แปลว่าคุณจะมีงานเข้ามามากขึ้นมีออเดอร์มียอด ของงานเข้ามานะมี contact ติดต่อ จากที่ท่านอาจจะเหมือนเครียดๆอยู่ก็ได้นะมีไพ่ The Moon กังวลนะคะในเรื่องของงานอยู่ก็ได้ว่า ถ้าใครว่างงานเอ๊ะจะได้งานเดือนนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกำลังหางานอยู่เนี่ย อาจารย์บอกเลยว่าคือได้งานแน่นอนเพราะไพ่ Lover ไม่ได้แปลความรักอย่างเดียวแปลว่าการเซ็นสัญญางานนะคะ ไพ่พระสังฆราชแปลถึงความมั่นคงและงานที่นี่ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของเงินเรื่องรายได้และความก้าวหน้านี่กรณีที่ท่านว่างงานแล้วได้งานแต่ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วก็จะพูดว่าจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีงานเข้ามามากยิ่งขึ้น มีงานให้ทำดีกว่าไม่มีงานใช่ไหมคะบริษัทท่านอาจจะอยู่ๆก็อู้ฟู่ขึ้นมาเลยทำให้มีงานหลั่งไหลเข้ามาเยอะขึ้นท่านมีงานทำเยอะขึ้น บริษัทเขารายได้ดีเขาก็มีผลประโยชน์ให้พนักงานเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งท่านยังมีโอกาสที่จะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของงานเกิดขึ้นก็ได้นะคะเหมือนกับว่า ตำแหน่งของหัวหน้าเจ้านายยัง support ดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของรายได้เงินเดือนผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นนะคะเพราะอาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์อาจจะกำลังคิดในเรื่องของเงินและผลประโยชน์ที่จะ plan อยากจะทำอะไรสักอย่างบางท่านนะคะไพ่10เหรียญราชินีเหรียญขึ้นมาเนี่ย อาจจะ plan อยากซื้อบ้านคอนโดก็ได้หรือซื้อที่ดินหรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมจากงานประจำที่ทำอยู่ก็ได้นะคะอันนั้นน่ะจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของงานแบบนั้นเรื่องการลงทุนด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องงานแล้วต่อไปเราจะพูดเรื่องเงินเนาะเรื่องเงินเนี่ยก็แน่นอนละค่ะไพ่ center ท่านเป็นเด็กถือเหรียญนะเด็กถือเหรียญก็แปลว่ามีโอกาสหรือช่องทางในเรื่องการหาเงินหารายได้นะคะหรือแม้กระทั่งพบกระดุมผ้าเนี่ยเป็นรายได้เนี่ย เด็กถือไม้มันก็คือโอกาสเข้ามาตลอดนะคะแล้วเวอร์มีคนให้ความแบบเขาเรียกว่าสนใจ ที่จะติดต่อ contact ในตำแหน่งสหชาก็ได้ในเรื่องของงานกับท่านมากขึ้นก็จะส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้ส่งผลถึงในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของเม็ดเงินเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินจากเรื่องของงานหรือเงินจากเรื่องของ รายได้พิเศษเงินจากโชคลาภพลังงานโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีโอกาสได้นะคะก็คือไพ่พระสังฆราชนั่นเองไม่ว่าจะได้จากความฝันท่านก็ได้นะถ้ามองเรื่องของลาภลอยนะคะเงินแบบนี้ท่านก็มีโอกาสดีๆนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์มองว่ารักกันมากเลยค่ะ ไพ่เดอะมูนน่ะนะคะอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องการให้เวลาแก่กันน้อยไปหน่อยก็ได้นะคะแต่เดือนนี้นะคะบอกเลยว่าหวือหวานะคะไพ่เลเวอร์ขึ้นมา ไพ่10เหรียญขึ้นมาเป็นไพ่ family นะคะไพ่9ถ้วยก็เป็นไพ่แห่งความสุขมากมายนั่งทับไพ่ราชินีเหรียญแล้วก็มีไพ่พระสังฆราชใครที่ครองรักกันมานานแล้วก็ยังมั่นคงต่อกันแบบตลอดไปก็ได้นะไพ่ขึ้นดีมากนะคะ แล้วก็ใครที่แบบ ยังไม่เปิดตัวก็จะมีโอกาสเปิดตัวนะคะเปิดตัว ถึงผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ในความหมายไพ่10เหรียญอยู่ตำแหน่งพันธุซะด้วยถือว่าดีมากๆนะคะ ใครที่โสดอยู่นะคะอาจารย์ก็มองว่าตำแหน่งบุตตะมีเรื่องของความรักดีๆเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเปิดพลังงานไพ่เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ที่จริงพลังงานความรักในดวงอาจารย์ก็ว่าดีนะ ดูอีกครั้งก็ได้นะคะไพ่8ถ้วย ไพ่2เหรียญใครก็ตามที่ยัง เหมือนกับความไม่ชัดเจนความลังเลในการตัดสินใจในเรื่องของความรักต่อกันอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่า ไพ่2เหรียญคือการส่งข่าวนะคะ Judgment คือการ return ใครที่ห่างๆกันไม่ว่า The World อยู่ทางไกลคนละ ถิ่นแดนคนละจังหวัดคนละประเทศก็มีเกณฑ์ที่ต้องติดต่อคอนแทคกลับมานะการ return การ กลับมารักกันใหม่ นะคะความสัมพันธ์จะดีขึ้นในเรื่องของความรักที่มีปัญหาอยู่นะคะใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะคลี่คลายเลยนะคะโอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดนะคะคุณได้ไพ่4ดาบ ได้ไพ่ราชินีดาบคนโสดก็เหมือนกับ มีความรู้สึกแบบ อยากอยู่กับตัวเองมากกว่าอยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองมากๆคิดเรื่องเงินเรื่องของความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าความรักคิดไหมนะคะไพ่ก็มีคิดแหละ7ถ้วยแต่ท่านจะต้องแบบเหมือนมั่นคงมากๆก่อนเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์มองคนโสดชาวราศีสิงห์จะไปโฟกัสในเรื่องงานมากกว่า ถ้าความรักมีใครเข้ามาคุยแต่ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่อะประเด็นใหญ่ที่งานที่ความสำเร็จ นะคะที่ความสำเร็จของท่านไพ่ใบนี้ เป็นไพ่พระสังฆราชโทษทีค่ะอาจารย์นึกว่าไพ่ The Emperor บางครั้งไม่ค่อยได้จับไพ่ บ่อยก็จะลืมหน้าไพ่ได้ด้วยเหมือนกัน <laughs> ต้องขอประทานโทษค่ะถ้าอาจารย์พูดผิดนะอาจารย์แก่แล้วบางทีก็เป็นประเด็นอยู่ บอกเลยว่านะคะ คนโสดคุณจะมั่นคงในเรื่องของการงานนี่แหละเพราะคุณไปโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าความรัก นะคะถ้ามีใครเข้ามาคุณก็แค่คุยทั่วๆไปไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบสมหวังในเร็ววันสิ่งที่คุณต้องการความสมหวังก็คือความมั่นคงในเรื่องของเม็ดเงินเรื่องสถานะทางสังคมมากกว่านะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะดูพลังงานเลขโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะ พลังงานขอไม่ได้ดูที่หน้าไพ่ขอตัวเลขเลยนะคะ57 41แล้วก็42นะคะพลังงานเลขโชคลาภ57 41 42ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ